สบายดีนะจ้าพี่น้องจ้ากะทักทายสบายดีนะจ้ามื้อนี้ก็ออกมาหน้าพี่น้อง มื้อนี้ เป็นวันพิเศษ มือพักมือผ่อนพี่น้องเอ้ย มีกินอีกแล้วมื้อนี้มีกินมีซุ่มมีแซวอีกแล้วจ้า อยู่หน้ากับปานี้ปิ่นมาสิคุณพี่เห็นตะหลังพี่น้อง
มันยังบ่ได้พัฒนาอยู่ห้องน้ำ
เจ้าของนานะ
จ๋า
เจ้าของนาวันนี้เลี้ยงหยังเนาะมัน
ลงจิ๋วพันนาไปไหนแหละ
เทิงเบียร์เทิงเหล้าเทิงเบียร์
เทิงเหลาเทิงเบียร์
หาลงจิ๋ว
เป็ดกระ
ปลา
พันนาดู
ซองน้ำส้มน้ำหวานโคก
แม่จิ้วด้วยสะ
ลงจิ๋วพันนาเสร็จหา
จิ๋วบ้านนาก็
เสร็จหาน้องเลยไป
ยังบ่มาอยู่
มันอะนะพี่น้องมันแดดส่องเนาะมันหลบเรียกเป็นอะไรบุบบับบับอยู่นี่
อืม
เออมันก็จะเป็นเออเรื่อง
มันแดดส่อง
จิ๋วบ้านนาก็ยังบ่มาอยู่
แสงโอ โอเคอยู่ซ้ำนี่บ่เป็นหยัง
น่าสิ
ตอนนี้กำลัง
ย่านเมื่อเอาอีวันใหม่พุ่นเด้อจังสิ
คมสัตว์อยู่
อืมเลิกโรงเรียน
มาเลยนะ
กล่องหนาพี่น้อง โอ้ ขอครัวทางนะ
เอาร้านนะแม่เอ้ย
อะไร บ่าอุ๊บไปใส่ซะ
โอ้
ฮะ
ว่าจักแล้ว
หญิง
เอิ้นน้องมาแต่แม่
ทำอะไร เสือเต็กปีเวิงเวิงวังนะ
แต่หาบ่าอุ๊บไป
แม่กับโทรศัพท์
เอาเอาแมว
ไอ้
จับเป็ดไปเลย
พอแล้วพอแล้วไปไปไป
ไม่หีบไม่หีบตกตารางเลย
เกิดเหตุบ่คาดคิดเป็ดสิโตนเต่าพี่น้อง
เออ โอ้ ยเป็ดมาทันละนั่นมันดิ้นเฮ้ยโอ้
โอ้ยเจ็บตา
มันเป็นน้ำ
หน้า
แล
กล้องมัน
ดำดำเลย
้ว
บ่บ่แม่น มันแดดมันแดดส่องนี่
ไม่หีบมันดิ้นลงพี่น้อง
ตะเวนส่องหน้าผาก
โทรหาพวกบ่ทันมาคนนี้
ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารการกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะหายเบิ่ง
ไม่หีบตก อ้าวเขาสิปิ้ง
นี่ค่ะ ลงหลุมเจ้าว่าใครกวนบ่
หย่อนนี่
อืม
ยังเห็นไก่
ซ้ำนี่แหละ
มามีแท้เลย
ปิ้งเป็ดพี่น้อง
เอาอันมาพี่ก็ได้ตรงเลย
เห็นเห็นแต่เครื่องหนา
ดี
<laughs> ของเอาเอาไม้เจ้าตั้งอยู่นี่เจ้าเจ้านี่เออ
อะไรบ่เยอะยังบ่ทันหยุดบ่ไถนาน่ะ
ปิ้งเป็ดหอมๆจ้า
ไม่
อยู่ขึ้นแล้ว
เพิ่นละบ่ เออ
แล้วเรียบร้อยบ่
อืม
แล้วเรียบร้อย
แล้วบ่แล้วบ่ฮือไม่ใครอีก
แหมมืออื่น ไถไว้มืออื่นยังไถ
ยังอีกหาให้ยังอีกของอนางไปไทยเอาเด้อเจ้า
เออ
นั่น
<laughs>
เออนางไถเอง
เฮาสิทาอานาสิปลูกมันแต่แหลม มันแห้งไว้อยู่แหลมนะมันแห้งแล้ว
บ่อุบไปใช้ซะคือบ่โทรหาบ่อุบแหน่
โทรบ่ติด
แล้ว
รถติดอยู่บ่
อ่ะ
อยู่น้ำผูกครัวผู้แหล้ว
เอามีดเท่าไหร่ลูก
อยู่ให้อยู่นะพี่น้องเอ้ยลมวัวซักวัวขวับ
ลมก็ลมอยู่แท้ ฮะ
ไว้แล้วมัน
โทรศัพท์แตก
น้องมะนาว
พอแล้วบ่ต้องให้ไว้ดอกให้ไว้บ่เฮาปลูกบ่ทันมัน
เออ
มะนาวเห็ดเวียก
แห้งเบิด
บ่ได้ลินดอกจับซื่อๆแป๊ก หักคือสิแตก
ฝ่ายแห่งคักละว่าเกี่ยวซับปกโลด
นางมะนาวเห็ดรุดมือขวบหนาลงโทรศัพท์
ว่าน่ะไปเกี่ยวเขานั่น
แตกได้ทั้งนอก
เกี่ยวซับโทรศัพท์ปก
หักแตกได้ทั้งนอก
อันเดียวกันกับของเจ้านี่แหละนะไอ้ปื้อ
ซับมันเลย
อืม
ห้อยแตกนะ
มันจกถือเถอะ
บ่มัน มันแบบว่า
จ้างนางโค
แต่บ่เฮ็ดอะไรแหละมันเลยปกโลดอะนะ ถึกมือเพิ่นถึกอันนะ
พักผ่อนวันพักผ่อนมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาซุ่มแซวพี่น้องเอ้ยเป็ดสองตัวมื้อนี้เป็ดน้องไผ่เงินแล้วก็เป็ดดาวแหน่มื้อนี้ล้างอีหยัง
นางค่ะ
น้องไผ่เงินแล้วก็เป็ดน้องดาว
ล้างอีหยังสลองอีหยัง
จัก
นะพี่น้อง
เลี้ยงส่งเฮาบ่
เลี้ยงส่งน้องไผ่น้องไผ่ไปทำงานจ้า แล้วก็ ช่อง YouTube ของเฮามันผ่าน มันผ่านขั้นตอนอันยุ่งยาก <laughs> ผ่านแล้วพี่น้อง <laughs> ก็เลยพากันนัดกันออกมาซุ่มแซวพากัน
อู้สะบัดลมแท้บ่
ปิ้งเป็ด โอเคพอถ่ายรูปให้
ขออีกแน่
บอมันอ่า
บ่บอยว่าจะตำจัดเด้อ
สมเพชร
ตายโหลดสามหน่วย
เพชร
อืมพี่น้องใช้หัวหอยนะ
หนึ่งได้
จัดเมนู
จางบ่ไป
จาง
เมนูแกมมันน่ะแกม
จางน้อยหนึ่งเนาะ
สมเพชร
ปิ้งเป็ด
ไปนะงานพุทธไทยคือพิมพ์นะ
จาง
แกมปิ้งเป็ดจ้า
เอาไปแดกใส่หน่อยหนึ่ง
พี่น้องกินตำบักหุ่งถาปิ้งเป็ดเด้อจ้าว้าแม่ครัวคนสวย
หน้าตาเหมือนกันไหม
อืม อันนั้นเจ้ามือพี่น้องเจ้ามืออันน้ำซามือนี้คุณพี่เฮาน่ะเป็นตอนเพิ่นเป็นน้ำ
ถ่ายช่วยแน่ถ่ายก็ได้เนาะทางนี้แผนกครอบครัวมีเวลาถ่าย
ไม่เอาค่ะ ถ่ายไม่ได้ค่ะทางนั้นมันเป็นตะยาน
ทางนี้มันต้องถ่ายมาเด้อทางนี้นะ
หาน้ำเนี่ยเด้อล่ะหาหาตอนนั้นน้ำน้ำมาแน่สิล่างผัก
ผู้หัวหน้าก็มาพี่น้องเอ้ย หัวหน้าบอยแล้วก็แม่ซ้อนแล้วก็
ปะไปวะนะ
สาวเอื้อยจ้า
ทางนี้มันจะเป็นเนื้อแดงเนี่ยถ่ายมาได้เออ
เดินทางมามื้อนี้ กินน้ำกันอยู่ไห้
แต่มาถ่ายโยชิงสูงอะไร
อยู่ไห้อยู่นา
บอกพวกพอดอก
น้องไผ่เงิน <laughs> พากันมาเผาปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ย นี่
อ่าตกเสียงมันจวดจวด
กำลังสิสุกจวดจวดเลยจ้า
ควันกุ้มกุ้มบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องอยู่ไห่อยู่นา
มันต้องให้มันใหม่ไปได้นั่งเลยมันสิมันสิใหม่มันสิผม
วันหนายังกิน
โอ้ยจะดีไม่แห้งเด้อ
ยังกินอันนั้นบ่ได้ กินของดองบ่ได้
แม่น น้ำมันล่มก่อนบ่ทันอยากกินดอกครับ
อืม
กาใส่น้ำแข็งละลายๆให้มันละลาย
ให้มันจางๆเนาะจุด
เอาแบบบ่เข้มข้น
อืม คุณแม่
ใช่
เออลูกเขาเอิ้นอยู่ไสบัดนี้
กดกดท้ายให้แน่
โอ้ยอีแม่แล้วนาวก่อนเอา
บ่ได้เปิดแฟลช
ยังถาอะไรแนวกินอยู่พี่น้องเอ้ยยังลวกปลาหมึก
ละแม่ เอิ้นในพวกเรากอดเอิ้นนั่นน่ะ
เปิดสิ
ลงในลม
ที่จะจากบ้านไปหาเงินไปซื้อโทรศัพท์อยู่บ่โทรศัพท์มันเละบ่สูงถ่ายหมดจากสัตว์กดแน่
ยังบ่ทันโกด
อยู่นาพี่น้องเอ้ยอยู่ไห้อยู่นา ล่าสุด นายได้เนาะ
เอาออกมาจังโคตรใหม่
อ่ะพลิกไม้กัน เดี๋ยวแล้ว
ปิดออกก่อน
ไป อินช็อตก็ได้
ปิดออกก่อน
กดไปแล้วกดใหม่
ปิดออกบ่
เออแล้วกดไม้บัดเนี่ย
อย่าพาเอาให้
โอเค
โอ้อยู่หลุมก็เต้เมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายแนว
เอื้อยถ่ายแล้วก่อน
อันนี้เมนู ที่สองพี่น้องเอ้ย ปิ้งเป็ดแม่นเบิดแล้วจ้าเบิดเป็นที่เรียบร้อยปิ้งเป็ดยังแต่เลือดแปลงแล้วกับลวกปลาหมึกจำแจ่วซีฟู้ดแต่กระทั่งน่ะเอ้ยปานี้เพิ่นสิ ต้มเป็ดพี่น้อง ทางนี้สิต้มเป็ดสองโตมื้อนี้ เอ้ยจักคือเห็นคอลอกแคกๆอยู่ในนี่พู <laughs> พู
พี่น้องเด้อ
ซุ่มแซวแมว
ว่านี่
ฮะ ป้อนป้อนป้อน
ทอดมา
จะกินไปผักปะ
ปลาหมึกก็ได้เป็นหยัง
ป้อนยังก็ป้อนเลยค่ะ
ก้อนไหน ก่อนสิบ่ทันได้ป้อน
ก่อน
โอ้จะสิไปตายแล้วเมียป้าบอก
เออแนวนั้นแหละ เว้าตรงๆโลดได้
อืมบอกไปแนวใหม่เลย
เนี่ย
บอกไปแนวใหม่เลยบัดนี้
เว้าซื้อเว้าหยอกซื้อมา
เมียป้ากะหาอันมาหากันได้อีเอ้ย
เมียป้าคนกับเสียมาหาเจ้า
อืม
อืม
เมียอยู่กับบริยานได้เมียจะนะ
อืม ธรรมดาแหละความหักความแพงนะ
อื
เมียนี้กับเมียแทน
มพี่น้องปองไป
อืมแซ่บหลายพี่น้อง
นอนเป็น นอนบอก เมียอยู่กับบริยานค่ะขอยก็มาขอยก็กอดในห้องผัวข่อย
อืม ว้า
มึงก็บอกป้าว่าข่อยมาก่อน
ข่อยมาก่อน
อืม
ให้มาก่อนมาลุน
ข่อยมาก่อน
อืม อืม ให้มันหูไว้เนาะว่าไปมาก่อนมารุน
เออ มันหูไว้เนาะแม่นความ
อืม ก็แม่นแหละ
แซ่บหลาย
เลิศ
ถึงอยู่เนาะ ทางไหนยับเข้ามาเด้อ
มาบัดนี้พี่น้อง
ผ้าเอ้ยยับเข้ามาลูกยับเข้ามา
เมนูสุดท้ายได้นี่เนาะ
แม่น
ต้มเป็ดจ้าฮ้อนๆ
แซ่บน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินข้าวซ้ำมาขี้มาเนี่ยบรรยากาศตู้ลุ่มลมหนาว
เขากับบรรยากาศลมหนาว แสบเป็นแสบเลยมื้อนี้
บรรยากาศเดือนสิบสองก่อยวัวลมว่อยๆบัดไปใหม่
แม่นหยังเนาะ เฮ้อ
เดือนนี้ก็เตรียมเดือนนี้ยับเข้ามาแห่งสีหนาวพี่น้องเอ้ย
อะไร
เนี่ยเมื่อนี้ขึ้นนาแล้วก็ได้แต่บ่ได้
ถ้าเห็น
เอาไปอีกวันนึง
หนาวใจห่มผ้าหนาวกายห่มผ้าห่มคือเก่า
ไม่
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญเด้อบัดนี้เด้อ
ป้อนเขาลูกเด้อเว้ย
นี่หมักเกลือลิ้นพี่น้องกินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งว่า
เรียกข้าวต้มนั่งอยู่เขากินข้าวต้ม
อืมปังปึ้ง เอา นี่เดฟ้า ไม่ยังไม่ได้อันนี้กินข้าวกับบักเล่น
มะนาว
บ่
มะนาวกินข้าวต้มข้าว
กินได้หมักลิ้นจะเป็นอย่างนั้นกินสดๆก็ได้
อืมแซ่บ
โตของอ่านของข้าว
ต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย
กินสดก็ได้หมักลิ้นมันเล่ากินโซ่จะเบิ่งเล่นเล่า
แซ่บใช่เนาะคนด่าให้เขาเนาะ
สมัครสมัคร
มันใส่อีกน้อยได้ไปนวดนะเขาใส่แต่ตอนนั้น
ไม่น่าใช่นะจ๊ะ
เออ สดผิวพรรณดี
สุดยอด น้ำรองคออืม
เจ็บเนาะ
แซ่บบ่น้องฟ้า ป้ากินมักเลนด้วย ด้วย
โอ้ยแม่นี่ได้ข้ออีกแล้วแม่
ฉันไม่ชอบมักเลน
ทำไมเธอชอบคอ
ความอมคอ
ลมแห้ง ลงโทนถงตามตามเลย